เห็นครับ
เห็นแล้วครับ
โอเค ข้อแรกนะเขาถามว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมใด ข้อนี้ง่ายมากใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่คะ ข้อนี้ครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้ทุกคน ตอบข้อไหนลูก
สามเหลี่ยมมุมฉากครับ
สามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ
โอเค เก่งมาก สามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้เนาะ ตอบข้อขอไข่ ได้ไปแล้ว1คะแนนง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปข้อนี้ y มีค่าเท่ากับข้อใด y มีค่าเท่ากับข้อใด y มันเป็นด้านอะไรลูก
ด้านตรงข้ามมุมฉาก
นี่คือมุมฉากใช่ไหม y คือด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นสูตรการหาค่า y ทฤษฎีบทพีทาโกรัสคือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมลูก ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากคือ4กับ3ใช่ไหมลูก
ครับ
ก็จะได้4ยกกำลังสองบวก3ยกกำลังสองจะได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ เท่าไหร่ลูก4 4บางคนจำได้เลยใช่ไหม
ห้าครับ
ตอบ5แต่ที่มาของ5คือ4ยกกำลังสองคือ4 4
16
16 3 3
เก้า
9
9 16บวก9
25ครับ
25เห็นไหมคะ y ยกกำลังสองได้25เพราะฉะนั้น y เดียวคือ5ข้อนี้ก็ง่ายมากใช่ไหมลูก ได้ไปแล้ว2 คะแนนเห็นไหมคะ
ครับ
แล้วนี่คือข้อที่3แล้วเนาะ ข้อที่3เขาให้หาค่า a a เป็นด้านอะไรลูก ด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด้านตรงข้ามมุมฉากคืออะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ
10ค่ะ
10 10เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งสมการเลย ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกัน อันนี้คือ6นะคะ6ยกกำลังสอง เราต้องการหาค่า a ทำยังไงลูก 10ยกกำลังสอง6มันบวกอยู่ใช่ไหมคะ เอาไปลบออกทั้งสองข้างก็คือลบ6ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสอง10ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก10 10
100ค่ะ
100 6ยกกำลังสอง6 6
36ครับ
36เท่ากับ a ยกกำลังสอง100ลบ36ได้100ลบ36ได้เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ 60อะไร แล้วเท่าไหร่
64 ค่ะ
64
<laughs> ดูจะคิดนานได้64 64เท่ากับ a กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรยกกำลังสองได้64
8ครับ
8ค่ะ
โอเค เก่งมากนะคะ8เท่ากับ a หรือ a เท่ากับ8นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ8ตัวนี้ ใช่ไหมคะ นี่ไง 3คะแนนง่ายมากนะคะอ่ะต่อไป
ครับ
ตัวนี้ล่ะ เหมือนเดิมเลยแค่หาด้านตรงข้ามมุมฉาก อันดับแรกเลยเราต้องดูว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคืออะไรนะคะ แล้วก็มาตั้งสมการหา ด้านตรงข้ามมุมฉากคือค่าอะไรลูก x ใช่ไหมคะ x ยกกำลังสองเท่ากับ อะไรคะ เท่ากับอะไรลูก หนูตั้งได้ไหมสมการตรงนี้ ตั้งได้ไหมคะ ได้เนาะ
ตั้งได้ครับ
ได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ
12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสองครับ
12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสองเก่งมากนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าใครตอบจะให้คะแนนเพิ่ม12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสอง12 12เป็น
144ครับ
144 9 9 9คูณ 9 81รวมกันได้
81ครับ
เท่าไหร่ลูก
200
225
225อะไรยกกำลังสองได้225คะ
15ครับ
15
15ตอบ นี่ไง ง่ายมากเนาะโอเค ต่อไป ลองมาดูเป็นโจทย์ปัญหาบ้างนะคะ เสาธงสูง12เมตร ต้องการโยงเชือกจากยอดเสาธงเราต้องวาดรูปดูก่อนเนาะความสูงอ่ะสมมติว่า ครูวาดเสาธงปึ๊บ เสาธงนะคะ อันนี้คือฐานมัน ความสูงมันจะเป็น12เมตร12เมตร ต้องการโยงเชือกจากเสาธงลงมาผูกติดกับพื้นดิน ที่ห่างจากฐาน5เมตร5เมตร คือ จากตรงนี้เลยนะถึงยอดนะ12นะคะ ทีนี้โยงลงมาเชือกลงมา โดยติดกับพื้นดินห่างจากฐานเสาธง5เมตร ตรงนี้คือ5เมตรนะลูกนะ ต้องใช้เชือกยาวกี่เมตร เชือกก็คือตรงเนี้ย ตรงเส้นเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีแล้วกัน เส้นสีส้มเนี่ย ยาวกี่เมตร เราจะให้แทนเป็น เชือกเป็นชอช้างก็ได้นี่จะเป็นอะไร เขาถามว่าเชือกยาวกี่เมตร เราทำยังไงลูกตั้งสมการยังไงคะ ตั้งสมการยังไงเดี๋ยวครูเปลี่ยนเอาสีแดงเลยอะ เชือกยกกำลังสองใช่ไหมลูกเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม
ครับ
จะได้เชือกยกกำลังสองเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ยกกำลังสองบวกกัน ก็จะได้เป็น5ยกกำลังสอง เอาเลข5ครูทำไมมันติดกันเดี๋ยวเขียนใหม่แป๊บหนึ่ง5ยกกำลังสองบวก12ยกกำลังสองใช่ไหมลูก
ครับ
5ยกกำลังสองเท่ากับ เท่าไหร่คะ
25ครับ
25 12ยกกำลังสอง
144ครับ
144 25บวก144ได้
169ครับ
169อะไรยกกำลังสองได้169
13ครับ
13 13 169เพราะฉะนั้นชอช้างยกกำลังสองเท่ากับ169ถ้าชอเดียวก็เท่ากับ13ตอบ แค่นี้เอง ไม่ยากเนาะ ต่อไป จากรูปสี่เหลี่ยม A B C D มีพื้นที่กี่ตารางหน่วยเขาให้หาพื้นที่แล้วนะลูกการหาพื้นที่จะได้จากสูตรอะไร ได้จากสูตรไหนลูกพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวครับ
ถูกต้องกว้างคูณยาวเดี๋ยวจะไปดูชื่อใครตอบ จะเพิ่มให้เยอะๆเลยนะคะ กว้างคูณยาวตรงไหนคือกว้างตรงไหนคือยาว ตรงไหนคือกว้างตรงไหนคือยาวลูก12นี่เป็นกว้างหรือยาว12เป็นกว้างหรือยาวคะ กว้างจะต้อง น้อยกว่ายาวใช่ไหม
ครับ
12มันเป็นแนวนอนมันต้องเป็น ยาว ตรงนี้ต้องเป็นกว้าง เรารู้ยาวแล้วเราต้องการหากว้างทำยังไง ด้านนี้คือด้านมุมฉากใช่ไหมลูกตรงนี้คือตรงข้ามมุมฉาก ท้ายสูตรเลย13ยกกำลังสองเท่ากับ13ยกกำลังสองเท่ากับอะไรลูก
12ยกกำลังสองครับ บวก
12ยกกำลังสองบวก กอไก่ยกกำลัง สองใช่ไหมลูก เราต้องการหากอไก่เราก็จะได้เป็น13ยกกำลังสองลบ12ยกกำลังสองเท่ากับกอไก่ยกกำลังสอง13ยกกำลังสองได้
ใช่ครับ ครับ
ได้เท่าไหร่ลูก
169ครับ
169บวกลบ12ยกกำลังสอง
144ครับ
144เท่ากับกยกกำลังสอง169ลบ144ได้เท่าไหร่ลูก
25ครับ
อ้าว 25ง่ายมากเลยอะไรยกกำลังสองได้25คะ
25 5ครับ
5ก็คือ เพราะฉะนั้นกอไก่เดียวคือ5นะคะก็คือกอเท่ากับ5นั่นเองตรงนี้เป็น5เราได้แล้วว่ายาวเราคือ12เนาะยาวเราคือ12กว้างเราคือ5เพราะฉะนั้นหาพื้นที่เท่ากับ กว้างคูณยาวเท่ากับ12คูณ5เป็น
60ครับ
60ครับ
เท่ากับ60ตารางหน่วยนะคะเขาให้เป็นตารางหน่วยมาเราก็ต้องตอบเป็นตารางหน่วยนะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบ60โอเคนะคะต่อไปณเดชน์เดินทางไปทางทิศเหนือ6เมตรทิศเหนือไปทางไหนลูกเราต้องวาดรูปแล้ว
ข้างบนครับ
สมมติว่า มองเห็นไหมลูกเห็นอยู่เนาะ
เห็นครับ
ณเดชน์เดินทางไปทางทิศเหนือ6เมตร ขึ้นไป วันนี้ก็คือ6เมตร เดินทางไปทิศเหนือ6เมตรเสร็จแล้วเดินทางต่อไปทางทิศตะวันออก12 12นะคะก็เป็น2เท่าของ6เสร็จแล้วเดินต่อไปทางทิศเหนืออีก10อ้าว เดินต่อไปทางทิศเหนืออีก จึงพักรับประทานอาหารขณะนี้ณเดชน์อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตร ทำไงลูก อันนี้คือจุดเริ่มต้น จากนี้มาถึงนี่ใช่ไหมลูก
ครับ
เส้นสีเขียวๆเนี่ย
ใช่ครับ
เขาถามว่ามันกี่เมตรเราก็จะต้องหากี่ครั้งลูก แต่ขั้นตอนแรกทำยังไง
6บวก10จะได้
6บวก
ด้านหนึ่งของด้านประกอบมุมฉากครับ
10 จะได้ด้านนี้ใช่ไหม จะได้ด้านนี้ใช่ไหมลูก
เข้าใจครับ
อย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้
ครับ
ครับ
คือ16ถูกไหมคะนี่คือ16เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ส่วนด้านนี้คือ นี่ไง เท่ากันใช่ไหมลูก
ครับ
เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้ดูว่ามันชัดเจนนะคะ ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้เท่ากันใช่ไหมคะ คือ12โอเคไหม12เราต้องหาด้านตรงนี้ใช่ไหมคะ ด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องหาด้านสีน้ำเงินเนี่ย เราจะต้องหาด้านสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ โอเค เราก็ด้านตรงข้ามมุมฉาก มุมฉากคือมุมนี้ ตรงข้ามคือ ตัวที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ เราจะให้เป็นอะไรดี เขาบอกว่าณเดชน์อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตร ณเดชน์เราให้เป็นนอนเนนก็ได้นี่ณเดชน์นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นนอนเนนยกกำลังสองเท่ากับ เท่าไหร่ลูก ด้านประกอบมุมฉากคืออะไรคะ ประกอบมุมฉากสองตัว ด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหม12ยกกำลังสอง บวก16ยกกำลังสองนะคะ12ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ
144ครับ
144 16ยกกำลังสอง16ยกกำลัง
256ครับ
256เสร็จแล้วบวกกันได้เท่าไหร่ลูก144บวก256ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ลูก
400ครับ
400พอดี อ้าว n ยกนอหนูนอเนนยกกำลังสองเท่ากับ400เพราะฉะนั้นนอเนนเดียวจะเท่ากับ อะไรคูณกัน20เพราะว่า20คูณ20ได้400ใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้ตอบ20เพราะว่าตรงนี้คือ20เพราะเขาถามว่าณเดชน์อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตรก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้
20ครับ
โอเคเนาะ ต่อไปจะไปดูคนที่ตอบนี่สงสัยได้เต็ม10เลยใช่ไหมลูก
ไม่ครับ ผิดข้อนึงครับ
ผิดข้อหนึ่งเราผิดข้อไหนเรารู้หรือยัง
ยังไม่เจอครับ
ที่ทำมาคือถูกทั้งหมดเนาะเดี๋ยวลองดูข้อต่อไป
ข้อนี้แหละครับ
ทำไมว่าข้อนี้ดูสิถ้ากำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีด้านยาว70 240 หน่วยอีกด้านหนึ่งจะยาวเท่าไหร่แล้วถ้ากำหนดให้ ABC เป็นสามเหลี่ยม มุมฉากเราก็ว่าเลยสามเหลี่ยมมุมฉาก แบบไหนก็ได้ขอให้มันมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากคือสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านหนึ่งยาว70อีกด้านหนึ่ง240แล้วอีกด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่นักเรียนมาสังเกต choice มันเป็น240 245 250 255มันมากกว่าตัวนี้ไหมลูก มากกว่า240ไหม
มากกว่าครับ
มากกว่าเพราะฉะนั้นตัวด้านที่มากที่สุดมันต้องเป็นด้านอะไร
ด้านตรงข้ามมุมฉาก
ตรงข้าม
ถูกต้องตรงนี้ต้องเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากคือเป็นด้านที่เขาให้หาเนี่ย เพราะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวที่สุดเพราะฉะนั้นที่เขาให้หา กูให้เป็น x นะ เพราะฉะนั้นด้านที่เขาให้หาเนี่ยคือด้าน x อันนี้เป็นสามเหลี่ยม A B C ด้านหนึ่ง70ด้านหนึ่ง240สมมุติมันอาจจะอัตราส่วนไหมเพราะฉะนั้นด้านที่เขาให้หามันมีค่ามากกว่า เราก็ตั้งสมการเลยจะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ70ยกกำลังสองบวก240ยกกำลังสองเป็น4 400 4 4 4 7 7 49 4,900บวกกับ 50,000 เท่าไหร่นะลูก 50,000
57,600ครับ
7,600คือ240คูณ240นะคะ เสร็จแล้ว2ตัวนี้บวกกัน ก็จะได้6 2 5 0 0ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น ตัวนี้625เนี่ยคือ25คูณ25ใช่ไหมคะ นี่คือ x กำลังสอง เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะเท่ากับ
250ครับ
อันนี้คือ25คูณ25นี่ก็จะได้0ตัวหนึ่ง x เดียวก็คือ250เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ250โอเคเนาะ
ครับ
ถูกไหม ถูกไหมข้อนี้เราทำถูกไหมลูก
ไม่ครับ ผิดข้อเดียวครับ
ผมทำถูกครับ
ผมทำถูก <laughs> ก็ต้องช่วยกันนะคะเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีเทคนิคการดูนะคะถ้ามันเป็นช้อยเราไม่จำเป็นต้องมาทำก็ได้มันเหลืออยู่2อันใช่ไหมลูกมันลงท้ายด้วย0เหลืออยู่2อันมีข้อนี้กับข้อนี้ เราก็ต้องรู้แล้วว่าตัวนี้มันไม่ใช่แน่นอนมันต้องเป็นตัวนี้ นะคะ เทคนิคง่ายๆดูข้อต่อไป ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมี B เป็นมุมฉากวาดก่อน ABC มีมุม B เป็นมุมฉากเพราะฉะนั้น A กับ C จะอยู่ตรงนี้ BC เท่ากับ12วา BC เท่ากับ12วา AC เท่ากับ15วา AC เท่ากับ15วา สามเหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่เขาถามหาพื้นที่แล้วทีนี้ลูก พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จากสูตรอะไร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จากสูตรอะไรลูก1
เศษ
ส่วน 2
เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง
พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1 ส่วน 2คูณฐานคูณสูงฐานเราได้แล้วใช่ไหมลูก ฐานได้แล้วคือ12ใช่ไหมคะ สูงเท่าไหร่ทีนี้เราก็จะมาหา นี่คือสูงนะคะ ครูจะให้เป็นสยกกำลังสองเท่ากับ15ยกกำลังสองบวก12ยกกำลังสองเท่ากับ15ยกกำลังสองได้
225ครับ
เดี๋ยว ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ15ใช่ไหมเราตั้งสมการถูกไหมนี่ ด้านตรงข้ามมุมฉากเราต้องตั้งก่อนใช่ไหม15ยกกำลังสองเท่ากับ12ยกกำลังสองบวกสยกกำลังสองต้องแบบนี้ใช่ไหมลูก คือเอาด้านตรงข้ามมุมฉากตั้งเป็นหลักนะคะ15ยกกำลังสอง
ครับ
ลบ12ยกกำลังสองจึงจะได้สยกกำลังสอง15 15เป็น15 15เป็นเท่าไหร่ลูก
225ครับ
225ลบ12 12
144
144 125ลบ144ได้225ลบ144ได้ เท่าไหร่ลูก5ลบ4เหลือ1 12ลบ4เท่าไหร่คะ8ไหม เหลือ8ใช่ไหม
8ครับ
81อะไรยกกำลังสองได้81ลูก
99ครับ
9เพราะฉะนั้นสอเดียวคือ9สูงเท่ากับ9เพราะฉะนั้นเราจะมาแทนค่า หาพื้นที่ หาพื้นที่ ตบไป หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม1 ส่วน 2คูณฐานเราคือ12สูงคือ9อะไรตัดได้ตัดลูก2ตัด12ได้ไหม2อะไรได้12 2 6 2 6 2 6 12นี่ก็จะได้เป็นเหลืออะไรคะลูก6คูณ9ใช่ไหม9
6ครับ
6 9 6 54ตารางวาเพราะว่าเขาทำเป็นตารางวาทำเป็นวานะคะ
54
อันนี้ก็คือ9วานั่นเองนะ หน่วยก็ เพราะฉะนั้น สูงคือ9วาใช่ไหมลูก พื้นที่คือ54ตารางวาเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ54ตารางวาเข้าไปข้อสุดท้าย ความยาวของด้านที่กำหนดให้ข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก การที่มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้อันนี้เราต้องใช้บทกลับของทฤษฎีพีทาโกรัสเนาะ การที่เราจะทราบว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่เราจะทำยังไง ตรวจสอบยังไงลูก ด้านที่ยาวที่สุด ข้อหนึ่งเนี่ยคือด้านไหนด้านที่ยาวที่สุดลูก
11ครับ
11ยกกำลังสองจะเท่ากับ6ยกกำลังสองบวก8ยกกำลังสองหรือไม่ ถ้าเท่าก็เป็น สามเหลี่ยมมุมฉากถ้าไม่เท่าก็ไม่เป็น ดูซิว่ามันเท่าไหม6ยกกำลังสองได้6 6
36
36 8 8
64ครับ
64 36บวก64ได้เท่าไหร่ลูก
100
เท่าไหร่คะ100พอดีใช่ไหม
100พอดีครับ
100พอดี100เพราะฉะนั้นถ้า100มันก็คือ10ยกกำลังสองใช่ไหมลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้มันบอกว่า11มันเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นข้อนี้ก็เลยไม่ถูกนะคะ ข้อ2 13เดี๋ยวครูจะโยงมา ทำข้างนี้13ยกกำลังสองทำไมครูต้องเอา13เพราะว่ามันมากที่สุดนะคะ เท่ากับ12ยกกำลังสองบวก7ยกกำลังสองใช่ไหม12ยกกำลังสองได้
144ครับ
อันนี้ครูลืมว่ามันไม่เท่ากับนะใส่ไม่เท่ากับเอาไป อันนี้144บวก7 7
49ครับ
49 144บวก49ได้144บวก49เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่9บวก4 3
193ครับ
193อะไรยกกำลังสองได้193เห็นไหมมันเท่ากับไหม13ยกกำลังสองได้เท่าไหร่13ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก
169ครับ
3 3เป็น969 169ไม่เท่ากับ196ใช่ไหม
ครับ
ไม่เท่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิดเห็นไหมคะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมอะไรที่มากที่สุดคือ17 17ยกกำลังสอง เท่ากับ15ยกกำลังสองบวก8ยกกำลังสอง15 15เป็น
225ครับ
225 8 8
64
64บวกกันได้ เท่าไหร่ลูก บวกกันได้5บวก4เป็น9 6เป็น8ใช่ไหม ใช่ไหมคะ289 17คูณ17ได้289ไหม
ได้ครับ
289เพราะฉะนั้นมันเท่ากันข้อนี้จึงถูกนะคะ แต่ตามจริงแล้ววิธีสังเกตนักเรียนไม่จำเป็นต้องไปทำทุกข้อนักเรียนดูสิ3 4แล้วต่อไปต้องเป็นอะไร ที่เราทำสามเหลี่ยมนะเราจำได้ว่ามันคือ
345ครับ
ใช่3 4 5เพราะฉะนั้นข้อนี้มันต้องผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวนี้โอเค หมดแล้วเนาะ10 ข้อโอเค10ข้อใครถูกหมด
หมดแล้วครับ
ผมได้8
เราได้8เราผิดข้อไหนเรารู้หรือยัง
ผิดข้อนี้กับข้อเขียนตารางวาครับ
ข้อนี้ใช่ไหมกับข้อนี้ใช่ไหม สองข้อสุดท้ายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเขียนใส่สมุดไว้นะคะ เพราะว่าเวลาสอบกลางภาคเนี่ย เราจะได้ทำอีกแบบนี้แหละ เราเปิดมาจะได้สอบวันประมาณวันที่4 5 6อะไรประมาณนี้แหละ คือเราเปิดเดือนสิงหาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวครูจะเอาคลิปนี้ไปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เพื่อนที่ไม่ได้เข้ามาจะได้ดู แล้วคาบหน้า อาจจะเป็นวันพฤหัสเพราะพรุ่งนี้ครูอาจจะประชุม วันพฤหัสหรือวันศุกร์จะพาขึ้นบทใหม่นะคะ